ก่อนที่พระโพธิสัตว์จะก้าวข้ามมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้บำเพ็ญบารมีมาแล้วสิบอย่างสิบชาติภพ เราจะขอนำท่านติดตามไปยังชาติภพที่สอง ซึ่งท่านดำรงเป็นมหาชนก ผู้บำเพ็ญวิริยะบารมี มหาชนก ตอนสิ้นแผ่นดิน ในอดีตกาล พระราชาพระนามว่ามหาชนกครองราชสมบัติในกรุงมิถิลา แคว้นวิเทหะ พระองค์มีพระราชโอรสสองพระองค์ คืออริฏฐชนกและโปลชนก พระราชาพระราชทานตำแหน่งอุปราชแก่พระราชโอรสองค์พี่ ตำแหน่งเสนาบดีแก่พระราชโอรสองค์น้อง เมื่อพระมหาชนกราชสวรรคต พระอริฏฐชนกได้ครองราชสมบัติ ทรงตั้งพระโปลชนกน้องชายเป็นอุปราช ต่อมาอมาตย์คนหนึ่งอยู่ใกล้ชิดพระราชา ยุยงบ่อยๆว่าพระอุปราชใครจะปลงพระชนพระองค์ พระอริฏฐชนกราชทรงเชื่อ สั่งจองจำพระโปลชนกมหาอุปราชอยู่ในคฤหาสน์หลังหนึ่ง ใกล้พระราชนิเวศมีผู้คุมรักษา พระโปลชนกทรงตั้งสัตยาธิษฐานว่า ถ้าเรามิได้ก่อเวรต่อพระเชษฐา เครื่องจองจำจงหลุดจากมือและเท้าของเรา แม้ประตูก็จงเปิด ทันใดนั้น เครื่องจองจำหลุดจากมือและเท้าของพระโปลชนกมหาอุปราช และประตูก็เปิดในทันใด จากนั้นพระโปลชนกก็เสด็จหลบหนีไปยังปัจจันตคาม ชาวปัจจันตคามจำพระองค์ได้ก็ช่วยเหลือพระองค์ ครั้งนั้นพระอริฏฐชนกราชไม่สามารถจะจับพระองค์ได้ พระโปลชนกนั้นได้ทำปัจจันตชนบทให้อยู่ในอำนาจ โดยลำดับเป็นผู้มีบริวารมากขึ้น ทรงคิดว่า
เมื่อก่อนเราไม่ได้ก่อเวรต่อพระเชษฐาของเรา แต่บัดนี้เราจะก่อละ
ทรงให้ประชุมพลแวดล้อมไปด้วยมหาชน ให้ตั้งค่ายพักแรมกองทัพอยู่นอกพระนคร และส่งสารไปถวายพระเชษฐา
ข้าพระองค์ขอยื่นคำขาด พระองค์จะประทานเศวตฉัตรแก่ข้าพระองค์ หรือจะรบ
พระราชาอริฏฐชนกทรงสดับดังนั้น ปรารถนาจะรบจึงตรัสเรียกพระอัครมเหสีมาเฝ้า
ที่รักในการรบชนะหรือแพ้ไม่อาจจะรู้ได้ ถ้าหม่อมฉันมีอันตราย เธอพึงรักษาครรภ์ให้ดี
ตรัสฉะนี้แล้วทรงเสด็จกรีธาทัพออกจากพระนคร พระอริฏฐชนกราชให้ถึงที่พิตักไสยในที่รบ ฝ่ายพระเทวีทรงทราบว่าพระราชสวามีสวรรคตแล้วก็รีบเก็บสิ่งของสำคัญมีทองเป็นต้นใส่ในกระเช้านุ่งภูษาเก่า ปลอมพระกายของพระองค์เสด็จออกจากพระนคร ทางประตูทิศอุดรในตอนกลางวันทีเดียวไม่มีใครจำพระนางได้ พระนางเสด็จโดยไม่รู้จักทางเพราะไม่เคยเสด็จไปในที่ไหนๆจึงประทับที่ศาลาแห่งหนึ่งคอยตรัสถามผู้คน ทรงถามผู้คนที่ผ่านไปมาแต่ทางไปนครกาลจัมปากะเพราะทรงรู้จักแต่นครกาลจัมปากะเท่านั้น ก็พระครรภ์ของพระเทวีนั้นเป็นพระมหาสัตว์ด้วยเดชานุภาพบันดาลให้ภพของท้าวสักกะเทวราชสำแดงอาการร้อน ท้าวสักกะเทวราชทรงอาวัชนาการก็ทรงทราบเหตุนั้น เนรมิตตนเป็นคนแก่ขับเกวียนไปหยุดอยู่หน้าศาลาที่พระเทวีประทับอยู่ ท้าวสักกะตรัสว่า
มีผู้ที่จะไปนครจัมปากะบ้างไหม
พระเทวีได้สดับจึงตรัสว่าข้าแต่พ่อข้าพเจ้าจักไป
ถ้าเช่นนั้นแม่จงขึ้นนั่งบนเกวียนเถิด
พระเทวีเสด็จออกมาตรัสว่าข้าแต่พ่อข้าพเจ้ามีครรภ์แก่ไม่อาจจะขึ้นเกวียนไปได้ ด้วยอานุภาพแห่งพระโอรสในครรภ์ขณะที่พระเทวีจะเสด็จขึ้นเกวียนแผ่นดินได้นูนขึ้นดุจผิวละอองเต็มด้วยลมฟุ้งขึ้นฉะนั้น พระเทวีเสด็จขึ้นบรรทมบนพระที่สิริไสยาสน์ทรงทราบว่านี้จักเป็นเทวดา ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงขับเกวียนถึงนครกาละจัมปากะในเวลาเย็นทอดพระเนตรเห็นประตูหอรบ ปล่อยให้พระเทวีลงจากเกวียนณที่ใกล้ประตูด้านทิศทักษิณแล้วเสด็จไปเหมือนไปข้างหน้าได้หายตัวไป ขณะนั้นมีพราหมณ์ผู้เพ่งมนต์คนหนึ่งเป็นทิสาปาโมกมานพประมาณห้าร้อยคนแวดล้อมเดินไปเพื่ออาบน้ำเหลียวดูมาแต่ไกล เห็นพระเทวีนั้นมีพระรูปงามยิ่งสมบูรณ์ด้วยความงามเป็นเลิศประทับนั่งอยู่ณศาลานั้น ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาสัตว์ผู้บังเกิดในพระครรภ์ของพระเทวี พอเห็นเท่านั้นก็เกิดสิเนหาราวกับว่าเป็นน้องสาวของตน เมื่อพราหมณ์ได้ถามความเป็นมา พระนางเทวีก็เล่าเรื่องราวของพระนางให้ฟังอย่างละเอียด หลังจากนั้นอุทิจพราหมณ์ก็ได้รับพระเทวีเป็นน้องสาวและแนะนำให้ศิษย์ของตนรู้จัก
หญิงนี้เป็นน้องสาวของฉัน พลัดพรากจากฉันไปแต่ครั้งโน้น
และพระเทวีได้อยู่กับพราหมณ์ตั้งแต่นั้น ไม่นานนักพระนางก็ประสูติพระโอรสมีวรรณะดังทอง พระเทวีขนานพระนามเหมือนพระอัยกาว่ามหาชนกกุมาร พระกุมารนั้นทรงเจริญวัยแข็งแรงและมีพระกำลังมากและมีบุคลิกไม่เหมือนผู้อื่นเพราะเกิดในตระกูลกษัตริย์ที่ไม่เจือปน พระกุมารพยายามที่จะรู้ว่าตนเป็นบุตรของใคร พระนางตรัสลวงพระกุมารว่า
พราหมณ์เป็นบิดาของลูก
เมื่อเด็กทั้งหลายกล่าวว่าเป็นบุตรของหญิงม่ายทำให้เกิดกังขา วันหนึ่ง มหาชนกกุมารจักให้พระมารดาบอกความจริงให้ได้ เมื่อพระกุมารดื่มน้ำนมพระมารดาจึงกัดพระถันพระมารดาไว้ ตรัสว่า
ข้าแต่แม่ แม่จงบอกบิดาแก่ฉัน ถ้าแม่ไม่บอก ฉันจะกัดพระถันของแม่ให้ขาด
พระนางไม่อาจปิดบังพระโอรส
พ่อเป็นโอรสของพระเจ้าอริฏฐมหาชนกในกรุงมิถิลา พระบิดาของพ่อถูกพระโปลชนกปลงพระชน แม่ตั้งใจรักษาตัวพ่อจึงมาสู่นครนี้ พราหมณ์นี้ตั้งแม่ไว้ในที่เป็นน้องสาวและปฏิบัติดูแลแม่
ตั้งแต่นั้นมาแม้ใครมาล้อว่าเป็นบุตรหญิงม่ายอย่างไร พระกุมารก็ไม่กริ้ว พระกุมารทรงเรียนไตรเพทและศิลปศาสตร์ทั้งปวงสำเร็จภายในพระชนม์สิบหกปีเท่านั้น เป็นผู้ทรงพระรูปโฉมอันงดงาม พระองค์ทรงคิดว่า
เราจะเอาราชสมบัติซึ่งเป็นของพระบิดา
โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนห้วงมหรรณพ